ครับผม วันนี้ทาง djangshop นะครับ เราจะมา test ฟิล์มตัวนี้ที่คิดว่า ทุบแล้วมันไม่เป็นรอยจอไม่แตกนะครับ ผมจะมีหน้าจอ iPad อยู่ 2 ชนิด อันเนี้ย ติดฟิล์มของ buff เรียบร้อยแล้วแต่ส่วนนี้ ติดฟิล์มธรรมดาทั่วไป ตามท้องตลาดนะครับ เดี๋ยวเราจะมาลองทุบ เจ้าตัวนี้ดูว่ามันจะไม่แตกจริงหรือเปล่านี่อุปกรณ์การทุบนะครับ ลองดูนะครับ นี่ครับเป็นรอยตรงนี้เป็นรอยตรงฟิล์ม แต่ไม่เป็นรอยตรงเครื่องเลย แต่จอไม่แตก ทุบกันให้เห็นเลยครับ เดี๋ยวมาดูเจ้าตัวนี้ว่าถ้าทุบเราจะเป็นยังไง หน้าจอของท่านก็จะเป็นอย่างนี้ครับ มาดูตรงนี้อีกรอบหนึ่ง ไม่มีสลิงนะครับ เดี๋ยวให้ดูกันใกล้ๆ เห็นไหมครับ จอไม่แตก อาจจะเป็นรอยคือเกิดจากฟิล์มเฉยๆแต่จอไม่แตกแน่ๆ แต่ดูตัวนี้ นี่ผมทุบเบากว่าด้วยนะ
มองไม่เห็นเลยพี่นัทเดี๋ยว
เห็นไหมครับยังไงดี เห็นไหม แตกกันเห็นเทียบกับตัวนี้ที่ติดฟิล์ม buff แล้ว ไม่แตก ถ้ายังไงสนใจยังไงมาติดต่อที่ djangshop ได้ ฟิล์มชนิดนี้จะมีของ iPhone นะครับ S3 แล้วก็ iPad ครับผม ลูกค้าเข้าพอดี โอเคนี่มันไม่แตกจริงว่ะแม่